เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรคะคนที่มาเจอคลิปนี้คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณจะเจอขุมทรัพย์คือพลังในตัวเองนะคะ Strength ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณเอาอยู่ในทุกสถานการณ์เนาะ คุณกำลังจะเจอกับกัลยาณมิตร เจอครอบครัวเป็นแหล่งพลังงานที่ดีให้กับคุณค่ะ มันไม่ได้บอกว่าชีวิตของคุณจะไม่เจออุปสรรคปัญหานะคะ แต่คุณจะอยู่เหนือปัญหาและเคลียร์ได้ไปในแบบทุกๆอันค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ เรียงลำดับความสำคัญเอานะ แล้วคุณนะคะจะได้รับการเยียวยา อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาต่างๆ จะมีโอกาสในการเยียวยา และนำคุณนะคะไปสู่ในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งในตัวเองนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีลูกมีครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีในลักษณะของการที่มีความมั่นคงในตัวเอง คุณจะมีความสุขมากขึ้น และคุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณจะเคลียร์อุปสรรคปัญหาได้ด้วยพลังใจและกำลังที่คุณได้จากคนในครอบครัว แล้วก็คู่ชีวิตของคุณค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ